น้ำมาซื้ออยู่ทั้งพี่ได้พี่น้องทั้งตลาดอัน อันกุดเรือค่ำพี่น้อง ห้อยเวียดเพิ่นมารับซื้อมื้อนี้
อ่าขายเวียดเอาขึ้นรถเด้อ
เออ เออประกาศ
งัวควายขายเวียดเอาขึ้นรถเด้อ
มารับเงินติ
เอาขึ้นเองบ่จ่ายเงินเด้อ
<laughs> เออขึ้นเองว่าจ่ายเงินเพิ่นว่า นี่พี่น้องเพิ่นมารับ
ผู้ใดขายงัวขายควายเวียดเอามาขึ้นรถเด้อ
ผู้ใดขายงัวขายควายให้เวียดแล้วเพิ่นว่าเอาฟ้าเอามาขึ้นรถเพิ่นสิออกเมื่อแล้วเด้อว่าซั่น
รอมาได้ได้รถละเงิน
มารับเงินเพิ่นจ่ายเงินแล้วเรียบร้อยเด้
อันละหาบมาเป็นกระตา หัวบ่ทันได้ขึ้นรถไปหัวบ่ทันได้ขึ้นรถก็บ่จ่ายเงิน
เออ เวียดเพิ่นว่างัวควายยังบ่ขึ้นรถเพิ่นบ่จ่ายเงินเด้
เอามาขึ้นรถเด้อพี่น้องเฮา
อ้อ มารับเงินพร้อม เวียดนามได้ใกล้สิเต็มรถเลยพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้ควายมันก็น้อยลงอยู่พี่น้องบ่หลายคือแต่ก่อนแต่ก่อนนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆบึกๆเดี๋ยวนี้ก็ลดน้อยถอยลงแล้วล่ะพี่น้อง บางสิบกว่าตัวนี่ล่ะข้างในน่ะไอ้เวียด แน่มันผ่านพอดีน่ะมันตู้นะ นี่ตู้ก็เอา
อ่ากล้วยตู้
ตู้ก็เอาเด้
ตู้ก็เอาตู้ก็บ่เลือกบาดนี้พี่น้องอ้าว
อืม เพราะตะวันอ้วนไม่ได้เรียกที่หยังพุ่นนี่กำลังจอขนอยู่พี่น้อง
เอาขึ้นพี่น้อง
เวียดนามเพิ่นกำลังขนขึ้นอยู่แต่ว่าก็ได้ได้หลายเติบได้ละ
ได้หลายได้มือนี้ได้หลายได้องค์ว่าได้ยี่สิบพุ่นเด้อ
ยี่สิบบ่
แมนถามเราแล้วว่าเราได้ยี่สิบ
เพิ่นว่ายี่สิบ
ที่ว่าองค์เฮ้ยบ่ฮู้ว่าองค์เฮ้ยเพิ่นได้เท่าใด
เอ้าบ่ได้สำคัญบ่ห้วยกับบ้านนี่
โอ้ย
ซื้อไผซื้อมันบ่
คนละอันเด้ แมนได้ยินว่าซื้อไผซื้อมันเด้
นี่พี่น้องเพิ่นกำลังลังขึ้นอยู่นี่ แต่ว่าสององค์นี่ซื้อไผซื้อมัน
นอนกับพี่
แต่ว่าหันไปน้ำกัน แต่ว่าเอาไปน้ำกัน
ใส่ละกำไร กำไรไหม บาท
กำกำ กำไรบ่ได้เอามาติบ่ได้พูดถึงกำไร
มื้อนี้จะไปเว้าถึงกำไร
<laughs> เอาขึ้นได้ก็พอแห้งละติ โอ้บักตู่ดิพี่น้อง มึงไปเที่ยวเวียดเพิ่นเด้อบักตู่เด้อ เขียนเขาใส่บ่ได้เขียนยันใส่เนาะ นี่พี่น้องเอ้าเขาบ่ทอกันบัดนี้
ยาปานนะ
อาหลังขึ้นมาไหลขึ้นมาขึ้นทางใดเนี่ยล่ะนี่ กำลังเอาขึ้นรถพี่น้อง ตู่ ของเวียด อ้าวไม่เห็นค่อยแม่มันก็อยากขึ้นฮึดเลยเนาะ ไปดึงกันไป ส้นจนเขาหักเลย นี่เขาว่าตู้มักส้นเขาว่า
อยู่หน้าสิบหน่วยยังพ่นไว้เดี๋ยว
นี่ โอ้เอาไปซาวพ่นคักเลยเนาะ เอาไปรับจ้างซาวพ่น คืออะไร จูงมาเป็นพ่วงอยู่ นี่ก็แม่นพี่น้องนี่ของเวียดนามเบิดแล้วนี่ เอาขึ้นไป นี่ ดอนก็มีเถิกดำเถิกขาวมีเบิดแล้วพี่น้อง บักตู้นี่นะมันเป็นแขนดีเนี่ยมันเนาะ แฝดเนาะ อ๋อคอยเลี้ยงขึ้นเทละตัวแล้วย่อขึ้นเทละสองนี่ คอยทยอยขึ้นย่อขึ้นเทละหลายตัวมันแย่กัน ตลาดก็ไหว้ล่ะพี่น้องพาเพิ่นเบิ่งเอาควายขึ้นรถซื่อๆว่าเพิ่นซื้อแต่ละมื้อเพิ่นซื้อหลายปานใดพามาเบิ่งพี่น้อง นี่ซื้อแล้วเพิ่นก็จ่ายเงินอยู่กับหม่องรถ จูงควายมาก็มารับเงินพร้อมเอาเงินไปนำ
มีตัวหนึ่งห้าหมื่นห้า
กำไรคนละสองหมื่นสามหมื่นได้หอยแต่ละมื้อบ่ได้หน่อยเด้กำไรพี่น้องเบิ่งแน่เงินเพิ่นก็เจ้าแน่เนาะ กำไรมื้อละสองหมื่นสามหมื่นพุ่นแหล้ว
ก้อนเป็นล้านก็จะ
โอ้รถเวียดนามพี่น้องนี่ เพิ่นกำลังลำเลียงจัดมันอยู่ สิบล้อแล้วแล่นไกลพี่น้องพุ่นข้ามไป ลาวพุ่นนี่ ยัดได้เที่ยวละสามสิบสี่สิบตัว กำลังยัดกันอยู่ ลำทึกลำใหญ่ๆ พระเจ้านับจ่ายจ่ายให้โลดเอาควายเขาเลิกก็รับเงินไปเลยไม่ต้องหาหรอกมันยาก นี่เพิ่นมักอ้วนๆพี่ๆจังซี่เด้ จอยว่าเอาได้จอย ไอ้ เด็กขึ้นรถก็ เด็กน้อยอยู่ในบ้านน่ะเด็กน้อยหามาหาเงินมารับจ้างเอาควายขึ้นรถให้เวียด
คนเอาดอก
อ๋อมันถึงยากเลยบักเคิกใหญ่นั่น มันดิ้นควนๆอยู่
เอาไว้ท้องเอาไว้หันละมัดไว้หันละ
มันบ่ขีนดังคือโบราณนะไปผูกสองข้างมันก็บ่คือเก่า เขาเอิ้นขีนดังมันน่ะจะดึงขึ้นง่าย
เอาสามพันห้าผู้ใดจะเอาเอา
เจ้าขึ้นควายกันอยู่พี่น้อง
ตัวก็ค่อยเดี๋ยววะ
เอาแยกลูกแยกแม่ติ
สามพันห้าผู้ใดอยากได้มาคุย
ห้าหมื่นห้าบาทนี่สองตัวนี่ให้เวียดเวียด
น้อยๆน่ะบ่สามพันห้า
นี่
แล้วไปแล้วพ่อ
เวียดเอาแล้วนี่ เนาะ <laughs> แต่คนยังบอกติ
ผู้เฒ่าก็ยังบ่ออกมันบ่จะถามว่าตัวน้อยๆมันออก
ห้าหมื่นห้ามาสั่น
ยังบ่ออกว่าซั่น
สองตัวเลยพี่น้อง
ผู้เฒ่าเลยกินฮอดมือตาย
คือเศร้า
ปลานั่นบ่พ่อใหญ่แว่นเจ้า
คือตัวละเศร้าไปเลยพี่น้อง ห้าหมื่นห้า สองตัวนี่บอกใหญ่นี่ค่อยใหญ่แยกลูกออก สุดท้ายแล้วก็ไปหาเวียดคือเก่าพี่น้อง สุดท้ายจบอยู่เวียดพี่น้อง